แบรนด์สวัสดีค่ะ วันนี้วิไลเอากระเป๋าสวยๆมาให้คุณแม่คุณพี่คุณเพื่อนได้ชมกันนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่อยากได้กระเป๋าเพชรที่เป็นงานหนามเตยเนื้อเหนียวเนื้อนุ่มอย่างดีใช้งานได้นานไม่ขาดง่ายไม่ดูเหลาเหย่แล้วไม่ดูจีนกากๆนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ Wilaibrands ค่ะ นี่เลยรุ่นแรกนะคะ แม่ไปดูทรงเนี้ยอ้ำพัชราภาถือไปงานวันเกิดพี่เอด้วยนะ ไปดูเลยนะคะ ตัวนี้มันเป็นทรงเดียวกับของญี่ปุ่นนะ แต่ว่าเนี้ยของไทยวิไลสั่งทำมานะคะ ตัวนี้นะ นี่เลย ตัวนี้เป็นกระเป๋าถือหูหิ้วมีสาย cross body ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวเพชรปักอย่างดีนี่ งานสวยระยิบระยับจับใจขนาดนี้นะคะ ต้อง Wilaibrands เท่านั้น แล้วให้คุณแม่ดูใกล้ๆ นี่ งานหนามเตยนะแม่ขางานหนามเตยนะพี่น้องนะคะ ด้านในกระเป๋านะคะเป็นผ้าแล้วตัวซิปเนี่ยเป็นซิป silver อย่างดีนะคะ หุ้มนี่แล้วเรามีพลาสติกหุ้มให้ด้วยนะคะ การถลอกการรอยรับรองของที่ได้ไปเป็นของดีคุณภาพ ตัวนี้นะคะเป็นงานหนังเนื้อพิเศษค่ะนะเป็นงานหนังเนื้อพิเศษเนื้อนุ่มค่ะ ถือสบายเนื้อนุ่ม แล้วก็คล้องแขนก็ได้ หรือจะคล้องเหน็บจักแร้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วข้างในเนี่ยมีสาย cross body ให้ด้วยนะคะ นี่มีสาย cross body แถมอยู่ข้างในให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะเป็นสายยาวนะคะ เป็นสายยาวเป็นสายเงินนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่ชอบที่ใช่นะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่ากระต่าย01กระต่าย01ละกันจะได้แบบจำกันง่ายๆนะคะ กระต่าย01ตัวนี้นะนี่มีสาย cross body เป็นสายโซ่เหล็กโรเดียมอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นสายที่แบบว่าอดทนได้ดีมากๆนะคะ นี่เลยนะ กระต่าย01นะคะ รุ่นถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะโอ้โห ตัวนี้เนี่ยสำหรับคุณแม่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่จะไปออกงานแล้วอยากได้กระเป๋าคลัชคล้องดีๆสะพายข้างก็ได้ จะถือเก๋ๆแบบจักแร้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ แล้วด้านในนะคะโอ้โหเป็นผ้าซิลค์อย่างดีนะคะ สามารถใส่มือถือใส่การ์ดใส่ลิปสติกตลับแป้งได้นะคะ เนื้อกว้างเนื้อหนานะคะ ผ้าด้านในเป็น soft silk กระดุมเนี่ยเป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะ นี่แล้วดูตัวโซ่นะคะ ตัวโซ่ดูแพงมากเลย ชุดคุณจะแพงจะไม่จะแรงจะแพงจะต้องมีอุปกรณ์อ c เซสซอรี่เสริมแบบนี้นี่ตัวโซ่เป็นลายเกี่ยวอย่างนี้เลยนะ สวยมากๆนะคะ นี่เพชรตัวนี้นะไม่ใช่งานกาวนะ เป็นงานหนามเตยนะคะ นี่นะ ชื่อกระต่าย 02 นะคะ กระต่าย 02 นะคะ รุ่นนี้นะ คุณแม่ขา Wilaibrands นะคะ รับรองการันตีคุณภาพว่ากระเป๋าแต่ละใบของวิไลเนี่ย ทนถึกอดทนมากๆ ใส่เงินล้านมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองได้ว่าคุณแม่ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปจะไม่ได้ของคุณภาพ อันนี้นะคะ รุ่นกระต่าย 03 นะคะ ด้านล่างนี่เป็นหนัง PU ด้วยนะคะ กระต่าย 03 ค่ะ จะเป็นคลาสเบาๆแบบนี้นะคะ ทรงกรวยรูปถ้วยน่ารักน่าชังแบบนี้เลยนะคะ ถือก็เก๋สวยก็สวย ราคาก็ดีๆนะคะ ถือแล้วดูแพง grand millennium จะไปเดินที่ญี่ปุ่นก็ถือแบบนี้ได้ จะไปเดินที่ยุโรปสไตล์ไหนก็ใช้ได้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะมี green sapphire มี black diamond แล้วก็ white นะคะ white diamond นะคะสำหรับคุณแม่ๆที่ชอบที่ใช่ตัวนี้มีสาย cross body ให้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นทรงกรวยนะคะ เป็นทรงกรวย กรวยนะคะกอไก่นะคะ ไม่ใช่อักษรอื่นนะคะ ตัว กอไก่หรือว่าเป็นทรงรวยนั่นเองนะคะ รอเรือก็ได้ทรงรวยหรือทรงกรวยนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาตั้งขึ้นมาแบบนี้ มันจะเป็นเนื้อนิ่มๆนะคะ แต่ดีไซน์ทรงมันจะหิ้วแบบนี้เนาะโอ้ยสวยมากๆ รุ่นนี้คือขายดีมากๆ ขายเป็นหลายหมื่นใบแล้วนะคะ ขายทั่วโลกนะ รุ่นนี้คือแบบ อยากให้แม่ได้ถืออ่ะ แม่จะได้รู้ถึงความงดงามของเขานะคะ แล้วแม่ดูนะคะ เพชรของวิไลเนี่ย ดูใกล้ๆ นี่ยืนเฉยๆ ยังเล่นแสงดีขนาดนี้ในบ้านไม่ได้เปิดไฟนะคะ นี่ อยากให้เห็นถึงความสวยของเขาจริงๆ เราใช้นะคะคริสตัลที่มีเหลี่ยมเยอะๆหน่อยนะคะทำเหลี่ยมให้มันเยอะๆหน่อย มันจะสามารถเล่นแสงสะท้อนได้ทุกมุมนะคะ แล้วก็นี่มองชัดๆ ขาเกี่ยวเป็นหนามเตยขึ้นมานะคะ ไม่ใช่งานกาว เพราะฉะนั้นทนถึกทนมากๆนะคะ ทนถึกทนมากๆ ดูงานเขียวก็ได้ค่ะ งานเขียวดูใกล้ๆ นี่ สุดไหมสุดนะเนี่ยแบบสวย แล้วเราใช้เพชรเม็ดใหญ่นะคะ มันจะได้แบบดูสวยดูแพงดู grand นะคะนี่ และตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคลัสเบาๆนะคะสำหรับคุณแม่คุณครูคุณพี่นะคะ ที่จะถือแบบไปทำงาน แล้วตัวนี้มีสาย cross body ให้ด้วยนะคะ ตัวกระดุมนะคะเป็นปากอ้าแบบนี้ไอ้ยะ นะเป็นปากอ้าแบบนี้ด้านในนะคะ เป็นผ้าซิลเนื้อนิ่มอย่างดี กระดุมเป็นกระดุมแม่เหล็ก มีสาย cross body เป็นสายเหล็กแบบนี้ให้ด้วยนะคะนี่ เห็นชัดไหม นะ ถ้าคุณแม่ชอบใช่นะคะ รุ่นนี้นะกระต่าย 04 นะคะ กระต่าย 04 รุ่นนี้กระต่าย 03 นะคะ กระต่าย 03 รุ่นนี้กระต่าย 04 ซึ่งกระต่าย 04 มี 2 สีค่ะ มีสีดำนะคะ กับสีขาวนะคะ กระต่าย 04 มีสีดำกับสีขาว ถ้าคุณแม่ชอบใช่ยังไงนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์มาได้ที่ line @wilaibrands หรือโทร 0953766659 แล้วบางคนถามแบบ เฮ้ยแม่อยากได้สีรุ้ง แม่อยากได้แบบว่ามีความว่า rainbow rainbow หน่อย เฮ้ย rainbow rainbow คืออะไร rainbow คือรุ้ง เฮ้ย is this นี่เลยค่ะ กระต่าย 06 สี rainbow นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสายยาวก็ได้ เป็นสายสองเส้นอย่างนี้ก็ได้เอาไว้ถือเก๋ๆนะคะ ตัวเพชรของเขานะคะ เป็นเพชรหนามเตยเช่นเดียวกันนะ มีหลากสีหลายสไตล์ อยู่ในใบเดียวกัน คือคุณสามารถทำเป็นทรงขนมจีบแบบทรงหลุยอย่างนี้นะคะ มีแดงเขียวฟ้าชมพูอยู่ในใบเดียวกันนะ นี่ทรง rainbow นะคะ สนใจชอบใช้ก็ 0953766659 มีกระเป๋าดีๆอีกมากมาย อยากให้คุณแม่ได้ใช้กันค่ะ ด้วยรักจากใจ wilaibrands